นิยายวายพีเรียดแฟนตาซีเรื่อง ร่วมเรียงเคียงราม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ตอนที่ 8 ฝ่าบาท ฝ่าบาท ทหารวานรตนหนึ่งรีบวิ่งกระหืดกระหอบมายังป้อมปราการค่าย ใจเย็นๆก่อน มีอะไรก็ค่อยๆพูดมา ชมพูพานบอกเจ้าลิงน้อยตนนั้น เขาเป็นหน่วยสอดแนมที่แอบซ่อนกายอยู่ข้างสนามรบ เป็นผู้ที่คอยส่งข่าวกลับมาที่ค่าย หากฝ่ายของพระรามเพลี่ยงพล้ำหรือต้องการความช่วยเหลือ กองทัพพระลักษณ์ตายหมดแล้วขอรับ ราวกับหัวใจของผู้เป็นแม่ทัพหล่นหายไป ร่างกายไร้ความรู้สึก ประสาทสัมผัสไร้การรับรู้ เขารีบพาตัวเองไปยังสนามรบอย่างรวดเร็ว และตามหาร่างของคนคนหนึ่งท่ามกลางศพของทหารนับพันอย่างบ้าคลั่ง เขาแทบจะหมดแรงอยู่ตรงนั้น เมื่อพบคนที่เขาตามหาในสภาพที่มีศรปักกลางอก เสื้อผ้าเปื้อนเลือดเต็มตัว และครั้งนี้ร่างในอ้อมแขนไม่หายใจแล้ว ลัก ลัก เจ้าฟื้นขึ้นมาก่อนสิ เจ้าจะตายไม่ได้นะ ข้ามีเรื่องต้องคุยกับเจ้ามากมาย ข้ายังไม่ได้บอกความรู้สึกของข้าต่อเจ้าเลย ชายหนุ่มเขย่าร่างที่นอนหลับตาแน่นิ่งสลับกับกอดไว้แนบอก ไม่ใส่ใจว่าเสื้อผ้าของตนจะเปื้อนเลือดไปด้วยหรือไม่ เจ้าอยากใช้ชีวิตอิสระไม่ใช่หรือลัก ข้าสัญญาว่าจะให้อิสระกับเจ้า ไม่พาเจ้ามาลำบากกลางป่าอีกแล้ว เจ้าอยากกลับบ้าน ข้าก็จะให้เจ้ากลับ ข้ากลับไปกับเจ้าด้วยดีไหม เจ้าฟื้นขึ้นมาก่อนสิ เป็นครั้งแรกที่น้ำตาไหลอาบหน้าชายชาตรี ความกลัวและความเสียใจกัดกินหัวใจจนหมดสิ้น เขากอดร่างกายของพลักษ์ไว้แน่น ไม่รู้ตัวว่าร้องเรียกชื่ออีกฝ่ายไปกี่ครั้ง ไม่รู้ว่าตัวเองพรั่งพรูคำพูดอะไรออกไปบ้าง ก่อนที่สติจะหมดสิ้น ล้มลงตรงนั้น โดยมีพลักษ์อยู่ในอ้อมแขน ไม่นานนักก็มีบุษบกแก้วลอยอยู่บนอากาศเหนือร่างพระรามกับพลักษ์ มีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังนั่งร้องไห้อยู่บนนั้น เมื่อเห็นร่างของคนรู้จักทั้งสองคนนอนจมกองเลือดนิ่งสนิทอยู่เบื้องล่าง ก่อนที่ยักษาผู้บังคับบุษบกแก้วจะพากลับไป พิเภกเป่าลมเหนือร่างของลิงเผือกหนุมาน บุตรของพระพายที่มีชีวิตเป็นอมตะ ถึงแม้จะตายแล้ว แต่หากมีสายลมพัดผ่านกายก็สามารถฟื้นคืนชีพได้อีกครั้ง ศรที่ปักอกหลุดออกทันใด วินาทีต่อมา บาดแผลก็เริ่มสมาน หนุมานค่อยๆลืมตาขึ้นมา เกิดอะไรขึ้นกันแน่หนุมาน พิเภกเอ่ยถาม วันนี้เขารับหน้าที่พาทหารวานรจำนวนหนึ่งออกไปหาผลไม้ในป่า ระหว่างทางกลับมา เขาเจอกับลิงน้อยสอดแนมที่ชมพูพานส่งไปส่งข่าวให้เขารีบกลับมาที่กองทัพโดยด่วน ท่านพิเภก องค์อินเสด็จมาทำร้ายพระลักษณ์แล้วก็แผลงศรใส่พวกเรา หนุมานเล่าสั้นๆ ก่อนจะหันไปรอบตัว องค์ชายล่ะ พระลักษณ์อยู่ที่ไหน ทั้งคู่ขยับไปหาชมพูพานที่กำลังกรอกยาสมุนไพรเข้าปากพระราม โดยมีร่างของพระลักษณ์นอนอยู่ด้านข้าง พระรามน่าจะเสียใจจนสลบไป ส่วนพระลักษณ์นั้น ชมพูพานส่ายหน้าและพูดไว้แค่นั้น ไม่นานนัก พระรามก็ได้สติกลับมา ลักษณ์ เขาโพล่งออกมา เมื่อหันไปเห็นร่างไร้ลมหายใจของผู้เป็นทั้งน้องชายเป็นทั้งสหาย ก็ทำท่าราวกับจะคลั่งอีกครั้ง องค์รามใจเย็นๆก่อน หากพระองค์ยังยั้งสติไม่ได้แบบนี้ เราจะช่วยพระลักษณ์ไม่ได้นะ พิเภกพูดเสียงดัง ช่วยได้หรือ ท่านช่วยเขาได้ใช่หรือไม่ ต้องทำอย่างไรท่านพิเภก พระรามหันมาถามอย่างมีความหวัง องค์อินที่หนุมานเห็นวันนี้น่าจะเป็นอินทรชิตจำแลงกายมา แล้วใช้ศรพรหมาสตร์ยิงใส่พวกเขา ชมพูพาน เชิญท่านอธิบายวิธีช่วยเหลือเถอะ ศรพรหมาสตร์เป็นอาวุธที่พระอิศวรประทานให้ ต้องใช้สมุนไพรอิชนาแก้พิษขอรับ สมุนไพรนี้อยู่ที่เขาอาวุธ มีจักรกรดพัดหมุนอยู่โดยรอบตลอดเวลา แต่หากบอกว่าพระรามต้องการใช้จักรกรดก็จะหยุดหมุนขอรับ ชมพูพานผู้เป็นดั่งหมอประจำกองทัพอธิบาย หนุมานเจ้าจงไปนำยาแก้พิษมาให้ได้ ราวกับรู้หน้าที่ วานรเผือกรับคำแล้วรีบรุดเหาะออกไปทันใด ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ พระอาทิตย์ลาลับขอบฟ้าไปแล้ว พระรามก็ยังคงนั่งเฝ้าร่างของพระลักษณ์อยู่ตรงนั้น ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถโน้มน้าวให้เขาลุกออกจากตรงนั้นได้ เมื่ออยู่คนเดียวเงียบๆ ความคิดจึงดำดิ่งสู่อดีต ตั้งแต่จำความได้ ชีวิตของเขาก็ห้อมล้อมไปด้วยพี่น้องต่างมารดาทั้งสาม พระลักษณ์ พระสัตตรุษ และพระพรต ถึงแม้ว่าพระลักษณ์และพระสัตตรุษจะเป็นฝาแฝดร่วมอุทร แต่พระลักษณ์กลับสนิทและใช้เวลาอยู่กับเขามากกว่า วัยเด็กไม่ว่าเขาอยากได้อะไร พระลักษณ์ก็จะรีบหามาให้ อยากทำอะไร พระลักษณ์จะสนับสนุนและติดตามไปร่วมด้วยเสมอ เพียงแค่เขาขยิบตา อีกฝ่ายก็จะลงมือทำให้โดยไม่ต้องเอ่ยปาก แม้ว่าตั้งแต่เขาแต่งงานมา พระลักษณ์จะเริ่มรักษาระยะห่างกับเขาอย่างรู้หน้าที่ แต่ก็ไม่เคยหายไปไหน ยังคงติดตามรับใช้เขามาตลอด นับว่าเป็นผู้ที่รู้ใจเขาอย่างแท้จริง ดังคำโบราณว่าไว้ ไม่สูญเสียก็จะไม่รู้ซึ้งถึงคุณค่าของการมีอยู่ ตั้งแต่ครั้งตอนพระลักษณ์ถูกหอกโมคศักดิ์ เขาก็ต้องยอมรับกับตัวเองว่า ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะอะไรก็ตาม เขาสูญเสียคนคนนี้ไปไม่ได้ ยิ่งตอนนี้ราวกับเหตุการณ์เดิมๆเกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมาหลายครั้ง ยิ่งทำให้เขามั่นใจในความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น คนคนนี้สำคัญกับเขาจริงๆ แม้ท้องฟ้าจะมืดมิด แต่ก็รู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างขนาดใหญ่ลอยอยู่กลางอากาศบดบังแสงดาว พระรามเงยหน้าขึ้นก็เห็นหนุมานกำลังแบกภูเขาขนาดใหญ่ทั้งลูก ลอยผ่านขึ้นไปอยู่เหนือลม ไม่นานก็มีละอองเกสรของสมุนไพรสีแดงร่วงหล่นลงมาตามลม ศรพรหมาสตร์ที่ปักอกของพระลักษณ์และบรรดาวานรก็สลายหายไป บาดแผลสมานกันในทันที เมื่อพระลักษณ์ฟื้นคืนสติ รู้ตัวอีกทีร่างกายของเขาก็ถูกรัดอยู่ในอ้อมกอดของพระราม โอ้ยราม ปล่อยข้าก่อน เขาเงยหน้ามองอีกฝ่ายชัดๆ แล้วยิ้มออกมา เจ้าร้องไห้หรือตาบวมเชียว พระรามได้แต่ส่งยิ้มบางๆให้เขา แม้จะดูออกว่าดีใจที่เขาฟื้น แต่ในแววตานั้นก็ดูเศร้าสร้อยอย่างเห็นได้ชัด พระลักษณ์ลูบท่อนแขนล่ำปลอบใจ ข้าไม่เป็นไรแล้ว เรากลับค่ายกันเถอะ โอ้ย พระลักษณ์นวดหน้าอกตัวเองเบาๆ แม้บาดแผลจากศรพรหมาจะหายไป แต่ความเจ็บปวดจากฝ่ามือของพญายักษ์ยังคงอยู่ หนอยเจ้าอินทรชิต เล่นซัดข้าทีเผลอ ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าตายง่ายๆ ขอให้เจ้าเจ็บปวดชอกช้ำมากกว่าข้าร้อยเท่าพันเท่า พระลักษณ์คิดในใจ เจ้าไหวหรือไม่ พระรามถามด้วยน้ำเสียงห่วงใย คนเจ็บพยักหน้าตอบเสียงอ่อย แต่ก็เจ็บมากเลยนะ ไม่รู้กระดูกหักหรือไม่ พระรามพยุงคนเจ็บขึ้นรถม้ากลับที่พัก ทั้งคู่ไม่ได้พูดคุยอะไรกัน ต่างฝ่ายต่างจมอยู่กับความคิดของตัวเอง จนกระทั่งพระลักษณ์ล้มตัวลงนอนบนเตียง จริงสิ เจ้ามีเรื่องจะคุยกับข้าไม่ใช่หรือ เจ้าพักผ่อนก่อนเถอะ พระรามตอบสั้นๆ ก่อนจะหันไปพยักหน้าเป็นเชิงอนุญาตให้ชมพูพานเข้ามาดูอาการคนเจ็บ ราม อินทรชิตเป็นของข้า ข้าจะจัดการมันด้วยตัวข้าเอง เพราะฉะนั้นถ้ามันยกทัพมาอีกให้ข้าไปนะ แม้ในใจอยากปฏิเสธคำขอนั้นแค่ไหน แต่เขาก็จำใจพยักหน้าตอบพระลักษณ์ เพราะตั้งใจเอาไว้แล้วว่า จากนี้ไปหากอีกฝ่ายต้องการจะทำอะไร เขาจะไม่ขัด จะทำตามใจทุกอย่าง เช้านี้พระลักษณ์ตื่นเต็มตา เนื่องจากได้หลับเต็มอิ่มจากสมุนไพรที่ดูเหมือนจะเป็นยานอนหลับของชมพูพานเมื่อคืน แต่ครั้งนี้ดูท่าว่าอาการปวดร้าวจากฝ่ามือยักษ์จะคงอยู่นานกว่าการบาดเจ็บจากอาวุธวิเศษ นี่ข้าตายไปกี่รอบแล้วนะ พระลักษณ์นับนิ้วของตัวเอง พลางทบทวนเนื้อหาวรรณคดีอีกครั้ง ดูเหมือนว่าไม่ว่าเขาจะบาดเจ็บหนักกี่ครั้ง สิ้นลมหายใจไปกี่หน เขาก็ยังกลับโลกปัจจุบันไม่ได้ เห็นได้ชัดว่าเขาต้องเล่นตามบทบาทของพระลักษณ์ต่อให้จบ ฉันยังต้องเจ็บตัวอีก2 รอบแล้วเนี่ย เขาบ่นกับตัวเองอย่างห่อเหี่ยว ไม่ได้การ ฉันจะเปลี่ยนแปลงเนื้อเรื่องให้ได้ ทำยังไงดีนะ องค์ชายเรียกข้าหรือขอรับ น้ำเสียงเจื้อยแจ้วของวานรเผือกดังขึ้น ขณะก้าวเข้ามาในพลับพลา พระลักษณ์ให้เจ้าลิงน้อยกีกี้ไปเรียกหนุมานมา เนื่องจากเขาถูกพระรามสั่งให้พักผ่อนในพลับพลาวันนี้ หนุมานขอบใจเจ้าอีกครั้งนะ พระลักษณ์พูดในใจนึกอยากขอบคุณหนุมานร้อยครั้งพันครั้ง เป็นหน้าที่ของข้าขอรับ องค์ชายอย่าคิดมากเลย จริงๆ การไปหาสมุนไพรครั้งนี้ง่ายกว่าครั้งก่อนหน้านี้อีกขอรับ หนุมานตอบยิ้มยิ้ม อ้อจริงสิ ข้าแอบเก็บสมุนไพรติดมือมานิดหน่อย เผื่อครั้งต่อไปท่านถูกศรพรหมาสตร์อีก เจ้าลิงเผือกพูดแค่นั้นก็เอี้ยวหลบกำปั้นของพระลักษณ์ เจ้ากล้าล้อข้าหรือเจ้าลิงนี่ พระลักษณ์พูดอย่างอารมณ์ดี ไม่ได้นึกโกรธอะไร เพราะตอนเขาอ่านวรรณคดี เขาก็คิดเหมือนกันว่าพระลักษณ์ตายอีกแล้วหรือรอบที่เท่าไหร่แล้ว แต่ว่าครั้งต่อไปไม่น่าใช่ศรพรหมาสตร์แล้วล่ะ ไม่สิ จู่ๆแผนการพิลึกพิลั่นที่จะทำให้เขาเปลี่ยนตอนจบของเรื่องนี้ก็ผุดเข้ามาในหัว เขาเรียกหนุมานเข้ามาใกล้ ก่อนจะกระซิบแผนการที่รู้กันเพียงสองคน พร้อมทั้งกำชับเป็นมั่นเหมาะว่าห้ามบอกแผนการนี้กับใครเด็ดขาด เจ้าอยากกลับบ้านหรือไม่ จู่ๆพระรามก็ถามขึ้นในขณะที่พวกเขาทั้งสองเดินเล่นในป่า วันนี้ไม่มีการสู้รบ ถือเป็นวันพักผ่อนเอาแรงอีกหนึ่งวัน บ้านหรือหมายถึงกรุงอโยธยานะหรือ เจ้ามีบ้านที่อื่นอีกหรือ แล้วอย่างไรล่ะ เจ้าจะยอมถอยทัพกลับไปหรือ ไม่ช่วยสีดาแล้วหรือ พระรามส่ายหน้ากับคำถามนั้น หากเจ้าอยากกลับ ข้าจะให้เจ้ากลับก่อน หลังจากที่ช่วยสีดาได้แล้ว ข้าจะกลับไปหาเจ้า คำพูดนั้นทำให้คนฟังเข้าใจในทันทีว่าอีกฝ่ายเห็นใจเขามากแค่ไหน เขายิ้มกว้างตอบ ราม ข้าเต็มใจมากับเจ้าตั้งแต่แรก เจ้าคิดว่าข้าจะหนีกลับก่อนเจ้าหรือ เจ้าเห็นข้าเป็นคนแบบนั้นหรือ ข้าไม่อยากเห็นเจ้าเจ็บตัวอีกแล้ว ข้า คำพูดของพระรามขาดห้วงไป ราวกับกำลังตัดสินใจว่าจะพูดต่อดีหรือไม่ แต่พระลักษณ์ก็ไม่พูดขัด เขาเอียงคอรอฟัง ข้าเจ็บปวดใจทุกครั้งที่เห็นเจ้าหมดลมหายใจไปต่อหน้าข้า ข้ากลัว กลัวว่าเจ้าจะไม่ฟื้นขึ้นมายิ้มให้ข้าอีก พระลักษณ์กลืนน้ำลาย หากเปลี่ยนคนใดคนหนึ่งในที่นี้เป็นผู้หญิง นี่คงเป็นบรรยากาศของการบอกรักที่ลึกซึ้งมาก หากแต่ในความเป็นจริง เขาสองคนมีศักดิ์เป็นพี่น้องกัน การที่พระรามจะไม่อยากให้พระลักษณ์ที่เติบโตมาเคียงข้างกันตายไปมันก็ไม่แปลก พระลักษณ์ทำหน้าจริงจัง ยกมือวางบนไหล่กว้างของพระราม ข้าบอกเจ้าแล้วไงว่าข้าไม่ตายง่ายๆหรอก อย่างไรเสียเรื่องนี้ข้าก็มีส่วนที่ต้องรับผิดชอบ หากเจ้าสู้ข้าก็จะสู้ไปกับเจ้าให้ถึงที่สุด ท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆ ลมพัดใบไม้ปลิวไสว นี่ก็เป็นอีกครั้งที่ใบหน้าคมเข้มนิ่งขรึมของพระรามมีรอยยิ้มอ่อนโยนผุดขึ้นมา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ